สวัสดีค่ะ
สวัสดี
มื้อนี้มาพบกับ แม่นิดกินแซ่บค่ะมื้อนี้มากับ อันนี้แม่แอนแสนสวยค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมากินกุ้ง
มื้อนี้สิมากินกุ้งค่ะ ซาซิมิ กุ้งซาซิมิอันนี้น้ำจิ้มรสเด็ดเลยค่ะมื้อนี้ น้ำจิ้ม แม่แอนเพิ่นเป็นคนเฮ็ดเองสูตรของเพิ่นโดยเฉพาะเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอยู่ร้าน
ได้เลย จักเหลียว
จักแล้วนี่ล่ะค่ะ
จักแล้วซีเสริมเด็ด101นะคะ
จ้า เอาจังใดมาแซ่บๆนำกันค่ะกินกันเลยค่ะ
เพิ่นว่ากุ้งใส่ไงซั่นใดนี่นะคะ ใสๆเด้งๆสดๆเลย
อุ้ยผักกับแกล้มเฮาก็สิมีอันนี้มะระค่ะแล้วก็สะระแหน่ ผักหอม ค่ะ ผักซีลาวค่ะเห็นเข้าเจ้ากินก็เลยเอามากินลองเบิ่งค่ะจักบ่ฮู้ว่าสิกินเป็นบ่ผักซีลาวเอาเริ่มกินกันเลยค่ะ
เหนียวแห้ง กินแบบกันนะเป็นได เดี๋ยวค่ะพี่น้อง จุ่ม ปวดลงสิเด้อ
จ้า
อุ้ยหางกุ้งตัวนี้ ต่างสิพากันกินมือค่ะมื้อนี้
<laughs> ขออภัยผู้เพิ่นบ่กินใส่มือเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามื้อนี้อยากกินมือกันแซ่บๆนำกันค่ะแม่เอ้ยน้ำจิ้มไหมคะ
มันจั่งใด อย่าผักกิน กุ้งสดกาค่ะพี่น้อง
มะระค่ะ
ถ้าสูตรแม่แอนนี่เด้อ ให้ปอกแล้ว ล้างทำความสะอาด แล้วก็ เทโซดาลงไปจักครึ่งขวดเด้อค่ะแล้วคลุกเกลือจักหน่อยเอาน้ำแข็งโปะไว้ จัก10นาทีค่ะหรือ10นาทีค่ะมันสิกรอบหวานฉ่ำ เก็บไว้ในตู้เย็นมื้อรุ่นก็ยังหวานกรอบคือเก่าค่ะ
แซ่บค่ะพี่น้องเนี่ยกุ้งเด้งๆดึงๆๆๆ
อันนี้คือสูตรตายตัวเลยค่ะ
เอ้ย
กรอบหวานคือเก่า ปรุงหวานค่ะ หวานครับกินแซ่บครับ
มะระใหญ่บ่ค่อยขมปานใดเนาะ
อันนี้ดูน้องควายป่ะ
แม่นค่ะ
ก็กินแบบพื้นๆบานๆเลยค่ะ
กัดกุ้ง
เราบ่ขมแซ่บ วันนี้แม่เนมาฝ่าวแล้วลืมซื้อกระเทียมมาให้ มีอยู่3หัว แล้วกินทำนี่ละพันน่ะ แล้วก็เราจวดกับบักกระเทียมเนาะ
มันเด้อพี่น้อง อันนี้ข้าวแลงเด้อ แต่ว่าบ่มีข้าว
ค่ะหวาน
จักสิกินหยังแน่เนาะแม่แอนเนาะผักหลายค่ะผักเฮาเบิ่งแหน่ผักซีเด้อค่ะนี่
ขมุมมาบอกขออภัยเด้อค่ะ ยังเสียไม่เสีย กินสองคนกินมื้ออยู่ค่ะกินกับหมูกับกินตอนล่ะแต่เรา อยากเขาฉีดยา กินบ่
แต่ว่านี่เป็นหมู่กันมาแต่น้อยค่ะ
บ่แม่นหมู่
เป็นน้องเป็นอิหยังล่ะลูกพี่ลูกน้อง
ก็เลยลูกพี่ลูกน้อง แล้วก็ว่าแตะหมู่อยู่หั่น
นี่ค่ะ โอ้เบิ่งแหน่น้ำจิ้มแหม
พอเล่าเป็นพี่ชายแม่หนู ใหญ่มานำกันนอนนำกัน เล่นบ่าวซ่ากัน ป๋าผัวซ่ากัน คือมันก็ไม่เป็นโสดกับกินมานอนกองกันนี่เนี่ยตะเกา กระเทียมนิดหน่อยอ่ะ
อันนี้แซ่บเนาะ
แซ่บอะ กินของได้แบบ ถ้ายิ่งมีพ่อกินผักเก่งเลย ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปจะมาเขาอะไรเงี้ยกินผักเขาหลาย กุ้งหวานคัก เด้งคัก ปีใหม่ไปถ่าคิวซื้อ
พี่น้อง
อยู่ตลาดคนหลายหลาย คนหลายคักปีใหม่ ตลาดจะบ่มีหม่องยอง
แม่ก็มาสไตล์เก่าแล้วค่ะ กินบ่ปาก มีมารยาท <laughs> แต่บ่มีแล้วสิเว้า <laughs>
หวานค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง กุ้งแซ่บค่ะ
ขอกระดาษทิชชู่แหน่แม่แอน
มากๆดิแม่
<laughs> เอางั้นมันแซ่บหลายน้ำมูกไหล
แซ่บค่ะ น้ำจิ้มก็ไปปั่นสมาแซ่บค่ะแซ่บเงินบวชสัตว์
มาเด้อพี่น้อง มากินร้านนั่งชิวๆอยู่ริมหนองแวงค่ะ ร้านจักแล้วเด้อค่ะเป็นร้านของอา
อย่าลืม
น้องพ่อนี่ล่ะ นี่ผู้เฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆถ้วยนี่คือผู้นี้เลยอยู่ในร้านนี่บ่ผิดหวังค่ะ
สูตรล้างกุ้งเราบอกไปแล้วเนาะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ เทโซดานอกลงคลุกเกลือจักหน่อยหยิบมือเนี่ยคลุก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  เอาน้ำแข็งโปะโปะโปะไว้จัก5 นาที10 นาทีเนี่ย แล้วก็ล้างออก ออกเสิร์ฟหรือจะใส่ตู้เย็นไว้มันสิกรอบอยู่คือเก่าพี่น้อง กรอบหวานรสชาติเดิม บ่เหลว กินยามใดก็แซ่บคือเก่า พี่น้องแซ่บหลาย นะ เพิ่งหน่อยยังไงพี่น้อง ขออภัยเด้อถ้าบ่สุภาพ อ่ะเหี้ย มะระหวานค่ะพี่น้อง หวานแซ่บเข้ากับกุ้งคัก ค่ะแล้วบอกกระเทียมแล้วลืมติดกระเทียมแล้วฟาวหลาย
แต่เก่าเรา มะระเราก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะบัดซื้อมาบัดนี้มันบ่ขมเดะ
หวานแซ่บ
หวาน
แซ่บมากๆละ
คันฝานคือแม่นสิขมบุเนาะคันกัดจั่งสิหวานแหมพี่น้อง คือจั่งใดคือมันสูตรแบบนี้จั่งสิหวาน
ถ้าเอาหวานเนี่ยก็ขมเนาะอันนี้หวานครับ มันขมนิดนึงแต่รสชาติพอดีค่ะ เขากับปรุงน้ำจิ้มพอดีพอดีเลย เบิ่งไง ตัวใหญ่คักบ่
ดึงดึง ตุ้ยเลยค่ะ
กินปั้นมาแซ่บๆ แม่นปั้นไว้ข้างคืนก็บ่เสียรสชาติค่ะ สูตรของเราเราสิบ่เน้นเผ็ดพริกหลาย เน้นใส่กระเทียมกับรากผักชี เพราะถ้าเราบ่ถึงผักชีบ่รากผักชีบ่ถึงกระเทียม มันจะได้พริกมื้อรุ่นมามันสิออกกลิ่นคือมันบูดเนาะ แต่ถ้าเราถึงกระเทียมกับถึงรากผักชีเนี่ย มันสิคุมรสชาติไปหมดคือเก่า ปั่นไว้ 2-3 มื้อก็แซ่บคือเก่าค่ะบ่คายเครื่อง
เสียงนกกระจอกพี่น้อง จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่ มวนของเขาล่ะ ออกไปหากิน
นี่หอดกาบิน ทางหลังนี่เป็นสวนอินทผลัมเด้อค่ะ มันยังเหมือนแล้ว
อินทผลัม
อันอยู่หน้าบ้านค่ะ เรือนอยู่หลังหน้าถัดไปหลังจากนั้นก็เป็นหนองบรรยากาศดีคักร้านอาหาร ลมวอยวอยพู้นล่ะหน้าหนาว หนาวคัก จิบเบียร์ชิลๆพู้นล่ะ
สลัดพี่น้อง
เราเคยลืมเห็น นี่ขอเสียบักมะละหลาย ขออภัยในความมุมมาม
สลัดพี่น้อง
มันต้องม้วนกินคำใหญ่ๆค่ะมันยังแซ่บค่ะ แซ่บ พี่น้องมาเรือนค่ะ มันมาดำๆมองๆแถวนี้
มะละบ่ขมนี่พี่น้องแซ่บไหม
เอา
ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เนาะค่ะแม่แอนเนาะ
แม่นไปหาซื้อเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะตามสูตรที่เราบอกเนาะ
ค่ะ
ขออวยพรปีใหม่จักคำแหน่เด้อ
จ้า
ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรงเนาะรวยๆเฮงๆทั้งปีเด้อค่ะมีความสุขตลอดปีโชคดีตลอดไปนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆคนที่ติดตามคลิปด้วยค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องกินแซ่บแบบแม่นิดเนี่ยเด้อค่ะมื้อนี้ก็มากับแม่แอนแซ่บคักค่ะ
กดไลค์กดแชร์ แซ่บหลาย
คลิปนี้ก็
ไปหาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะตามสูตรที่เราบอกเนาะแซ่บพี่น้อง
ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
รักนะจุ๊บๆ